สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันอังคารที่ 20 มีนาคมนะคะสำหรับเมื่อคืนนี้ราคาทองคำก็ปิดเพิ่มขึ้น 11.50 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ปิดที่ 1,667.30 มีความเคลื่อนไหวระหว่าง 1,652.30 ถึง 1,670 นะคะ ราคาทองคำปรับเพิ่มขึ้น เนื่องจากนักลงทุนเนี่ยกลับเข้ามาซื้อทองคำเมื่อมีข่าวว่าธนาคารกลางของหลายประเทศเนี่ยเข้าซื้อทองคำประมาณ 4 ตันนะคะ มูลค่าประมาณ 250 ล้าน US ดอลลาร์ อันนี้ก็ทำให้ราคาเนี่ยขึ้นไปไฮที่บริเวณ 1,670 นะคะ ถ้าเราดูกราฟนะคะ เมื่อคืนนี้ราคาขึ้นไปไฮที่บริเวณ 1,670 นะคะ แล้วก็มีแรงขายทำกำไรนะคะทำให้ราคาอ่อนตัวลงมา เรา จะเห็นว่าภาพกราฟในราย 4 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ภาพกราฟในรายวันเนี่ยจะมีเส้น moving average กดอยู่หลายเส้นนะคะ บริเวณ 1,675 ถึงบริเวณ 1,684 ทำให้กรอบการขึ้นเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะคะ ส่วนภาพกราฟในราย 2 ชั่วโมง นี่คือกราฟในราย 2 ชั่วโมงนะคะ มีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,657 นะคะ แล้วก็ถัดไป 1,652 นะคะ ปัจจัยที่สนับสนุนราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ก็คือการอ่อนค่าของเงิน US ดอลลาร์ การอ่อนค่าของเงิน US ดอลลาร์นะคะ เมื่อค่าเงินยูโรแข็งค่าขึ้นนะคะ เนื่องจากว่ามีการประมูลขายตราสารเครดิต Default Swap ของกรีซเนี่ยได้รับการสนับสนุนนะคะ แล้วนักลงทุนก็มีมุมมองว่าความเสี่ยงของกรีซต่อยูโรโซนเนี่ยลดน้อยลงไปแล้วนะคะ นอกจากนี้ราคาน้ำมันก็ยังทรงตัวในระดับสูงจากความกังวลในเรื่องของอิหร่าน แล้วก็ การอ่อนค่าของเงิน US ดอลลาร์เนี่ยก็มีผลทำให้ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้น แล้วก็ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะคะ ส่วนปัจจัยลบนะคะก็คือ มีคำสั่ง Put Option เข้ามาในตลาด COMEX ค่อนข้างมากนะคะ เนื่องจากว่า นักลงทุนต้องการที่จะป้องกันความเสี่ยงในช่วงขาลงนะคะ ภาพทางเทคนิคก็ยังเป็นขาลงอยู่นะคะ นอกจากนี้ก็คือ คืนนี้เนี่ยจะมีแถลงการของเฟดซึ่งคาดว่าจะไม่มี QE 3 นะคะ ก็เลยทำให้ มีมุมมองในเชิงลบต่อราคาทองคำ ถ้าเราดูกราฟราคาทองคำในราย 2 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะเห็นว่าช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงของการ rebound นะคะ หลังจากที่ลงไปต่ำสุดที่บริเวณ 1,634 นะคะ ราคาก็ rebound ขึ้นมานะคะ แต่ว่าในระหว่างวันก็มีความเคลื่อนไหวนะคะ ถ้าเมื่อ ขึ้นชนแนวต้านบริเวณ 1,670 นะคะ ของเมื่อคืนนี้ก็มีแรงขายทำกำไรออกมานะคะ ทำให้ราคาอ่อนตัวลงมาในเช้านี้นะคะ แนวรับแรกก็คือ 1,657 ถึง 1,652 นะคะ แล้วก็ถัดไปบริเวณ 1,640 นะคะ เราก็ยังมองกรอบแนวรับว่า 1,640 น่าจะรับอยู่นะคะ ส่วนแนวต้านก็คือบริเวณ 1,670 ถึง 1,675 เป็นแนวต้านแรกนะคะ แล้วก็ถัดไปบริเวณ 1,680 ถึง 1,685 สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศเมื่อคืนนี้นะคะ ก็คือดัชนีตลาดที่อยู่อาศัยเดือนมีนาคมนะคะ อยู่ที่ระดับ 28 นะคะ เท่ากับเดือนก่อน เมื่อคืนนี้นะคะ ดัชนีดาวโจนส์ก็บวกได้เล็กน้อย 6.50 นะคะ จุดนะคะ ราคาน้ำมันดิบในสเมกปรับตัวขึ้นมา 0.98 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ปิดที่ 108.56 นะคะ ค่าเงินบาทอยู่ที่ 30.70 นะคะ แล้วก็ SPDR ก็ยังถือทองคำเท่าเดิม 1,293.27 ตันนะคะ ส่วนค่าเงิน US ดอลลาร์อ่อนค่ามาอยู่ที่ระดับ 1.3238 นะคะ US ดอลลาร์ต่อยูโร แนวรับนะคะ แนวรับแรกก็คือมองที่บริเวณ 1,657 ถึง 1,652 นะคะ แล้วก็ถัดมา 1,640 นะคะ แล้วก็แนวรับที่ลึกกว่านั้นก็คือ 1,634 ส่วนแนวต้านแรกก็คือบริเวณ 1,670 ถึง 1,675 แล้วก็ถัดมา 1,680 ถึง 85 นะคะ แล้วก็แนวต้านทางจิตวิทยา 1,700 นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ